ทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆไม่เคยหวังผลประโยชน์นะครับบาทเดียวยังไม่ได้นะครับเครื่องแบบตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับซื้อเองครับ ตัดเองทั้งหมดครับ อ c เซสซอรี่ทุกอย่างวิทยุนะครับ ซื้อเองหมดทั้งตัวไม่มีหลวงไม่มีให้เลยครับ เนื่องจากสมัยก่อนเมื่อ3 ปีแรกอบจ.เคยให้มา3 ล้าน แต่ให้มาให้ใช้ภายในเดือนเดียวเราใช้ไม่หมดหรอกครับเราใช้ไปแค่ประมาณแสนสองแสนเองตอนนั้นก็ใช้ซื้อจักรยานมันไม่ทันนะครับตอนนี้เรากำลังทำเรื่องนะครับของงบประมาณอยู่นะครับหวังว่าจะให้พวกเหล่าภาคประชาชนเหล่านี้เขาจะได้มีเบี้ยเลี้ยงบ้างนะครับแล้วก็มี คุณภาพชีวิต ในส่วนของ สาธารณูปโภคให้มันสมบูรณ์หน่อยแต่พวกนี้เหลือๆทั้งนั้นแต่ละคนนี่ เศรษฐีทั้งนั้นเลยครับที่มาเลยครับเหลือๆแต่ไม่รู้จะทำอะไรก็มาช่วยเหลือสังคมนะครับช่วยเหลือประเทศชาติขอเสียงปรบมือให้พวกเขาเหล่านี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้พร้อมกันนะครับ